คนที่สอบได้ที่หนึ่งต้องเป็นฉันแน่ๆเอาล่ะนักเรียนจะสอบวิชาภาษาอังกฤษพร้อมไหมคะชวบ พร้อมครับ โอ้ยดูสิก่อนสอบยังจะเล่นเกมอยู่เลยฮะอ่ะค่ะโชคดีนะคะนักเรียนอ่ะโชคดีค่ะ ฮะขอบคุณครับวันประกาศผลสอบมีนักเรียนสอบผ่านภาษาอังกฤษสองคนนะคะคนแรกนะคะ ฮ่าผมสิครับมันต้องเป็นตู เลขที่สิบสามค่ะฮะใช่เหรอ ฮะไม่ใช่ตูเหรอคนที่สอง ต้องเป็นฉันนะ เลขที่ผมใช่ไหมครับเลขที่เดี๋ยวครับโกเดี๋ยวครับโก Hello my name is Hoi เลขที่ต้องเป็นผมใช่ไหมครับเลขที่สามค่ะ ฮะเป็นผมเหรอครับอ้าวไม่ใช่โตว้าย